กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่องYuGiToทุกท่านแล้วก็กราบสวัสดีผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็กราบสวัสดีชาว Free Fire กันด้วยนะครับผมก็ วันนี้ก็พบผมYuGiToกันอีกแล้วนะครับผมก็กลับมากับการแจกโค้ดให้กับทุกท่านนะครับผมส่วนของวันนี้ก็คือของ ID Star Shop เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานั่นเองนะครับผม ก็ ผมได้ยินข่าวมานะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ <coughs> อะไรนะ โจเกมมิ่ง TH ด้วยนะครับผมที่ได้รางวัลนะครับผมก็ยินดีกับทางchannel โจ TH ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ของ โจเกมมิ่ง TH ด้วยนะครับผม ก็ เขาเป็นรุ่นพี่นะครับผมก็รู้จักกันมาประมาณหนึ่งนะครับผมเราก็เรื่องนอกเรื่องแล้วเราดูเครดิตกันก่อนนะครับผม โอ้ย ค้างนะครับตอนนี้เครดิตนะครับผมมีอยู่ 75 point หรือ 75 เครดิตนะครับผม พอดีมันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับพอดี สัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับผมก็วันนี้เราก็จะไปไวนิดนึงนะครับผมก็มีธุระนะครับผมท่านใดที่ต้องการเติมเงินก็กดที่เติมเงินนะครับผมใส่ลิงก์ของ TrueMoney Wallet นะครับผมแล้วกดตรวจสอบการทำรายการนะครับผมท่านใดที่ลืมหรือทำไม่เป็นก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้นะครับผม เป็นคลิปที่สอนเข้าใจง่ายและรวดเร็วมากๆนะครับผม ก็สำหรับ ของวันนี้นะครับก็คือ STAR บวก DKHOYR 42 อีกครั้งนะครับผม STAR บวก DKHOYR 42 ครับผมกดไปเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องYuGiToด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน